สวัสดีครับ เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า An Uninvited Guest นะครับ เป็นเกม Horror นะฮะ แต่ว่ายังเป็น demo อยู่นะครับ หน้าจอเหมือนจะไม่มีอะไร เหมือนเราอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ไหมเนี่ย ว่าแล้วคอมพิวเตอร์จริงด้วย ใส่ password อ่าฮะ จำได้ว่า password อยู่ที่ตู้เย็น password อยู่ที่ตู้เย็น เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่การเดินเหรอ มีลูกศรอยู่ตรงนู้น ไม่ได้เป็นการเดินฮะ เป็นการคลิกเพื่อเคลื่อนที่ไป ตู้เย็นอยู่ไหนอะ นี่คือบ้านของเรานะฮะ บ้านหลังใหญ่อีกแล้ว ไปตรงนู้นก็ได้ ที่มุม มาที่มุมเพื่ออะไร ไปที่ตู้เย็น จด password ไว้ที่ตู้เย็น นี่มันยุคไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรซ้ายมือเมื่อกี้ เดินทีหนึ่งมีเสียงทีหนึ่ง ตู้เย็นอยู่งี้หรือเปล่า อ๋อ เหมือนเพิ่งจะย้ายมาอยู่บ้านใช่ไหมเนี่ย มีลังใส่ของอยู่นะฮะ น่าจะเพิ่งย้ายบ้าน เสียงห้องครัวฮะ เสียงทางซ้ายมือ เสียงอันนี้เหรอ เสียงเหมือนท่ออะไรสักอย่างหนึ่งดังๆ ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ password คือ อันนี้ ฮีโร่12715จำได้ง่ายมาก ฮีโร่12715แล้วก็กลับไปที่คอม โอ้มันเดินยากอ่ะ กว่าจะเดินแต่ละก้าว เดี๋ยวนะ ผมรีบกลับก่อน <laughs> เดี๋ยวลืม ฮีโร่12715เดินลำบากดีแท้ อ่ะ password ใส่ password ครับ อ๋อ พิมพ์ได้เลย ฮีโร่12715ถูกไหม เดี๋ยวนะ มองไม่เห็นน่ะ ฮีโร่ ตัวใหญ่12715 ศูนย์คลิกคืออะไร คลิกแล้วจำนวนเพิ่ม อ่าฮะ เพื่ออะไรเนี่ย ให้เราคลิกทำไมเสียงซ้ายมือเมื่อกี้ เหมือนเห็นมีใครอยู่นี้ฮะเมื่อกี้ ให้เราคลิก simulator เหรอ เฮ้ย หน้าต่าง ไปดูที่ไมโครเวฟซิว่าอาหารเสร็จหรือยัง แล้วเมื่อกี้ไปตู้เย็นทำไมไม่แวะดูก่อน อ๋อ เสียงที่ในห้องครัวนี่คือเสียงไมโครเวฟหรือเปล่า อ่าฮะ เสียงตืดๆไมโครเวฟ ไมโครเวฟอยู่ตรงนี้ เดินลำบากมาก ต้มมาม่าเหรอ เราเพิ่งจะเล่นเกมต้มมาม่าไปนะ ไม่มีใครบอกว่าห้ามกินหน้าคอมพิวเตอร์ งั้นก็ไปกินหน้าคอมพิวเตอร์ เกมก่อนคือกินบนที่นอน ลงมาต้มมาม่ากินบนที่นอน คราวนี้ทำกับข้าวไปกินหน้าคอม อันนี้เป็นเรื่องปกติ ทำงานไปกินไป หรือไม่ก็ดูหนังฟังเพลงให้รถใครเนี่ย รถใครอยู่หน้าบ้าน มาได้ยังไง กินข้าวสิ ทำไมต้องคลิกด้วยล่ะ เพื่ออะไร มันคืออะไร100แล้ว ดูรถฮะ เผื่อมีคนออกมา อุ๊ย บ้าจริง คลิกจนไฟดับ ต้องไป reset power ที่ห้องข้างล่างนะฮะ มันคือเกมอะไร ทำไมเราต้องคลิกด้วย แล้วห้องข้างล่างอยู่ไหน เมื่อกี้ไม่ได้สำรวจ เอาแล้ว มีประตูอยู่ตรงนี้ เปิดได้ไหม เปิดประตูหน่อย ผมมันเดินลำบากมากฮะ ค่อยๆย่องไป ทีละจุด ทีละจุด ห้องใต้บันไดน่าจะ อันนี้ห้องน้ำ มาสำรวจตอนนี้ ทางนี้หรือเปล่า อ่าฮะ อันนี้บันไดขึ้นไปข้างบน บันไดไป <laughs> บ้านอย่างกว้าง เอ้ย อย่าเข้าไปหน้าประตูมากเกินสิ มีอะไรโผล่มา มันต้องมีแน่นอน ทางไปข้างล่างอยู่ไหนเนี่ย ห้องใต้บันได เฮ้ย นี่แสงอะไร อ๋อ ไมโครเวฟ ไม่ใช่ ใช่ ไมโครเวฟ ทำไมไมโครเวฟมันติดอยู่ ไฟสะท้อน แล้วไม่ปิดด้วย เปิดแล้วก็ปิดด้วยสิ ห้องข้างล่างอยู่ไหนเนี่ย มันน่าจะอยู่ตรงนี้ ไม่ห้องนี้ก็ห้องนี้แหละ อ๋อ นี่ไงเปิดได้ ประตูล็อก กุญแจอยู่ที่ข้างหน้า ประตูข้างหน้า ประตูหน้าบ้าน <laughs> ตรงนี้ใช่ไหม ที่เก็บกุญแจไว้ อ๋อ อันนี้เจอละ เก็บ พอลุกขึ้น หันไปมองด้านขวาปุ๊บ ไม่มีใคร เฮ้ย เราต้องมั่นใจ ว่าบ้านเราปลอดภัยจริงๆ เราควรจะตรวจสอบ ประตูหน้าบ้าน หน้าต่างให้เรียบร้อย ไม่มีใคร ผ้าม่านก็ไม่ปิดนะ คนข้างนอกมองเห็นหมด มีคนอยู่บ้านไหม อ่ะกุญแจมาเปิดประตู ลงไปข้างล่างทุกเกมเลยนะฮะต้องไฟดับลงมาข้างล่างเพื่อซ่อมไฟ ไม่ก็ท่อน้ำ มีเครื่องพิมพ์ดีดอยู่ด้วยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหใครมันออกแบบเนี่ย ใครมันจะกล้าลงมาถามหน่อย บ้านหรือตอกซอกซอย เฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยนะ เป็นบ้านผมผมไม่กล้าลงมา รอให้เช้าก่อนเช้าก็ไม่กล้ามาไม่มีแสงเลย ถูกไหมมันมืดมาก ใครออกแบบเนี่ย ด้านนี้ มีฟิวอยู่ โอ้ how อ๋อต้องเปิดให้ติดให้หมด ฮะ ฮ่า easy มันกดปุ๊บมันจะรอบตัวใช่ไหม กดแล้วคือรอบตัวจะติด อ้าว ง่ายมากเลย โอเคครับเอากุญแจไปเก็บที่เดิมเพื่ออะไรถามหน่อย บ้านตัวเองกุญแจไว้ในกระเป๋าก็ได้ นี่ไงไฟ เป็นผมผมไม่กล้ามาจริงๆนะข้างล่าง ดูดิ ใครออกแบบเนี่ย <laughs> น่ากลัวมาก ไม่กล้าลงมา แล้วลงมาแล้วมีคนปิดประตูทำไง กลับไปไม่ได้ ไฟติดแล้ว บ้านกลับมาสว่างอีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆคลิกไปฮะ เมื่อกี้เราเช็คดูแล้วไม่ใช่เหรอ ประตูไม่น่าจะเปิดอยู่ใช่ ออกไปดูสิ ทำไมประตูเปิดอยู่ ใครเข้ามาโอ้โหข้างบนมืด ทำไงอะปิดประตู โอ้ใครอะเมื่อกี้ ไม่ยอมหันไปดูเมื่อกี้ว่าใคร เอากุญแจไปไว้ก่อน เหมือนจะอยู่กับ แฟนนะฮะแต่ไม่รู้ว่าไปไหน ใช่ไหมมีรูปคู่อยู่ แล้วก็เสื้อก็น่าจะใช่ของแฟนของเจ้าของบ้านหลังนี้ ซึ่งก็คือเรา มาตรงนี้ ไปไหนต่อไปเล่นคอมอีกเหรอไปนั่งคลิกอีกเหรอ <laughs> ยังจะมีอารมณ์ไปนั่งคลิกอีกเหรอ ปิดประตูนี้ด้วยไหม ปิดไหม ปิดไม่ได้ ไปนั่งคลิกคอมต่อแล้วรถหน้าบ้านล่ะ รถหน้าบ้านเป็นยังไงบ้าง บ้านกว้างมาก ค่อยๆเดินไป เอ๊ะบนโซฟา มีอันนี้ด้วยเหรอ ไม่คุ้นว่ามีนะ อันเนี้ย ไม่แน่ใจข้าวยังไม่ได้กินเลยฮะอ้าวศูนย์คลิก ไฟดับเริ่มใหม่เลย โอเคไม่มีคนนะ คลิกต่อ สังเกตรถฮะมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่รถ มันต้องมีคนลงมาคนนั่งอุ๊ย ข้างบ้านได้ยินเสียงคลิก อาจจะหนวกหูคลิกอะไรกันนักหนา ดึกดึกดื่นดื่นนั่งคลิกอยู่นั่นแหละ นี่อะไรก้อนหินเหรอ อะไรนะ Enjoy your game สนุกกับเกมของคุณ เอาเกมใหม่ไหมล่ะ ฉันจะนับถึง50นายต้องพร้อมนะ นับ1ถึง50เกมอะไรครับ ซ่อนแอบเหรอ หรือว่าต้องไปคลิกให้ได้50ไม่สนนะคลิกต่อ เกมอะไร อย่ารบกวนการคลิกสิ ฮะ ดูที่รถดูที่รถ ยังอยู่ปกตินะมันมีเสียงมาเรื่อยๆฮะ แล้วใครนับ1ถึง50คืออะไร ไม่เห็นนับเลยอยากเล่นก็นับสิ เลิกปาเข้าของมาได้แล้วบ้านพัง ไม่เห็นมีอะไรเลย ต้องคลิกถึงเท่าไหร่200 200 250ไม่น่าจะใช่ละมั้ง เดี๋ยวนะ คงต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ไม่ใช่การคลิก หยิบอันนี้มาก่อนเนาะ อ่ะฮะ หยิบแล้วครับโอ้ โจรนี่เองโถ่เอ้ยก็นึกว่าผีว่าไงพี่กินข้าวมายัง เดี๋ยวนะ ทำอะไรดีทำยังไงดี นับถอยหลัง นับถอยหลังครับ ทีนี้เรามั่นใจแล้วว่าไม่ใช่ผีเป็นคน เป็นคนนี่เอง แน่นอน ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุด อุ๊ก ตรงนี้แหละ แอบตรงนี้แหละ แอบตรงนี้แหละ แอบตรงนี้แอบตรงนี้ แอบได้ไหม โอเค จะแอบทำไมเนี่ยเห็นตัวแล้วนะเมื่อกี้ วิ่งออกไปนอกบ้านสิไปแจ้งตำรวจ ไม่ใช่ผีคน คนน่ากลัวกว่าผีอีก วิ่งออกไปก่อน เรียกตำรวจมาแล้วค่อยกลับมาบ้าน จริงๆน่าจะออกประตูหน้านะเมื่อกี้ลืม แต่จะออกทันไหม นับถอยหลัง ถ้าไฟดับซ่อมตรงนี้ได้เอ้ยหรือว่าเราต้องเปิดไฟ ไม่ทันแล้วฮะ หมดเวลาแล้ว อาจจะต้องเปิดไฟหรือเปล่า เอ้ยทำไมอยู่ๆมืดลง อ้าว คือเราผ่านใช่ไหมอันนี้ หรือว่ามันเป็นแค่ demo ก็เลยไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่า แต่คิดว่าจะทำถูกนะ เพราะว่าเวลาหมด แล้วก็เอาตัวรอดได้ stealth โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ